สวัสดีครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมนะครับ การควบคุมแบบเรียงลำดับด้วยตัวตั้งเวลานะครับ หรือ timer นะครับ จะมาเขียนที่โปรแกรม ซี เอ็กซ์ Programmer นะครับ เริ่มเลยนะครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ Device Type นะครับ ปรับที่ พี บี วัน แอล นะครับ Sizing นะครับ ปรับไปที่ Setting นะครับ ปรับไปที่ L นะครับ กดโอเคนะครับ โอ้วันนี้จะมาเขียนการควบคุมสวัสดีครับ วันนี้จะมาเขียนโปรแกรมนะครับ การควบคุมแบบเรียงลำดับด้วยตัวตั้งเวลาครับ หรือ timer นะครับ จะมาเขียนที่โปรแกรม ซี เอ็กซ์ Programmer นะครับ เริ่มเลยนะครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ New นะครับ Device Type นะครับ ปรับไปที่ พี บี วัน แอล นะครับ Setting นะครับ ปรับไปที่ L นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ โอเค เข้ามาที่ Symbol ก่อนนะครับ ตั้ง Output กันครับ ตัวแรกนะครับ Max Max หนึ่งครับ เขียนไปที่ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ครับ ต่อไปนะครับ Max สองนะครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ Max สามนะครับ ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย จุดศูนย์สอง นะครับ ทางด้าน output เสร็จแล้วครับ ต่อไปไปทางด้าน input นะครับ สวิตช์นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับ ตั้งไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ สวิตช์สต็อปนะครับ ตั้งไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทางด้าน input เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปทำการ section กันนะครับ เริ่มเขียน วงจรกันนะครับ อันแรกนะครับ Contact ปกติ เปิดนะครับ ตั้งไปที่ สวิตช์สตาร์ทนะครับ ต่อไปนะครับ Output นะครับ Max หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ Contact All ปกติเปิดครับ Max หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ Induction นะครับ ทิมนะครับ เว้นวรรค ศูนย์ เว้นวรรค สี่เหลี่ยม ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ก็คือ ห้า วินาทีนะครับ มาเราใส่ Contact ปกติปิดนะครับ ตัดไปนะครับ ใส่ Max สอง นะครับ ต่อไปนะครับ สวิตช์สต็อปนะครับ แถวต่อไปนะครับ contact ปกติเปิดนะครับ เขียนไปที่ T ศูนย์ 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 นะครับ ต่อไปนะครับ output นะครับ max สองนะครับ contact all ปกติเปิดนะครับ max สองนะครับ induction นะครับ trim เป็นวรรคศูนย์เป็นวรรคสี่เหลี่ยมนะครับ ห้าสิบนะ ต่อไปใส่ contact ปกติปิดนะครับ เพื่อตัดนะเป็น max สามนะครับ ต่อไปเป็น switch stop นะครับ แถวต่อไปนะครับ contact ปกติเปิดนะครับ ขอขออภัยนะครับ ตรงนี้ต้องใส่เป็น ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับ มานะครับ สี่เหลี่ยม ห้าสิบนะครับ แถวต่อไปนะครับ contact ปกติเปิดนะครับ T ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับ ใส่ output นะครับเป็น max สามนะครับ ต่อไปนะครับ contact all นะครับ ใส่ไปที่ max สามนะครับ induction นะครับ trim เป็นวรรคศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ เป็นวรรคสี่เหลี่ยม ห้าสิบนะครับ ใส่ contact ปกติปิดตัดนะครับ เป็น T ศูนย์ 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 สอง นะครับ นี่ก็ใส่เป็น switch stop นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการ test กันครับที่โปรแกรม ซี เอ็กซ์ Designer กันนะครับ เริ่มเลยนะครับไปที่ไฟล์ New Project โอเค Yes นะครับ โอเคนะครับ พี บี นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวแรกเป็นสวิตช์ stop นะครับ สวิตช์ตัวที่สองเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ B นะครับ ตัวนี้จะเป็น แม็ก ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กตัวที่สองครับ ตัวนี้เป็นแม็กตัวที่สามครับ มาลอง test กันครับ to และ test นะครับ yes to all นะครับ start นะครับ กด switch start หนึ่งครั้งนะครับ แม็กตัวที่หนึ่งทำงานครับ เมื่อครบเวลาที่กำหนดครับ แม็กตัวที่สองจะทำงาน และเมื่อครบเวลาที่กำหนด แม็กตัวที่สามจะทำงานนะครับ เมื่อเราจะหยุดทำงานก็กด stop นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการต่อวงจรกันนะครับ
การต่อวงจรนะครับ การควบคุมแบบเรียงลำดับด้วยการตั้งเวลานะครับ หรือ timer นะครับ เส้นแรกนะครับ เข้า ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ออกจาก ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ไปคอมของ พี แอล ซี นะครับ ทางด้าน Input นะครับ เส้นต่อไปเส้นต่อไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เข้า เอ็กซ์ ห้า นะครับ เป็นสวิตช์ stop นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นี่เป็นที่เราเขียนไว้ในโปรแกรมนะครับ สายเส้นต่อไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่เราเขียนไว้ในโปรแกรมนะครับ ไปที่ เอ็กซ์ หก นะครับ เป็นสวิตช์ สตาร์ทนะครับ ทางด้าน Input เสร็จแล้วนะครับ ส่วนเส้นต่อไปนะครับ ศูนย์ โวลต์นะครับ ไปที่ คอม หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ทางด้าน output นะครับ เส้นต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะครับ ไปที่ วาย สอง นะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะครับ เป็น max หนึ่ง นะครับ วาย สอง ก็คือทิศทิศทางนะครับ สายเส้นต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง ครับ เป็น max สอง นะครับ ไปที่ วาย ศูนย์ นะครับ สายเส้นต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สอง นะครับ เป็น max สาม นะครับ ที่เราตั้งโปรแกรมไว้ ไปที่ วาย หนึ่ง นะครับ สายเส้นต่อไปนะครับ คอม หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไปที่ คอม หนึ่งร้อย จุด ศูนย์หนึ่งนะครับ จากเส้นต่อไปนะครับ จาก หนึ่งร้อย เข้า หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ไปที่ หนึ่งร้อย จุด ศูนย์สอง นะครับ หลักการทำงานนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทนะครับ รอนะครับ เวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วจะทำงานนะครับ แล้วก็รอเวลาที่เราตั้งไว้ครับ แล้วก็ จะทำงานอีกนะครับ แล้วเราก็กด ปุ่ม stop ได้นะครับ เพื่อหยุดการทำงานนะครับ